สาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน
มาพวกเรามาชมสวน สวนชวนให้ใจชื่นบาน เราสุขสำราญ
เราหวังว่าเช้าวันนี้จะรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น
ชมสวน
เป็นอย่างนั้นหรือเปล่าคะ เมื่อกี้นี้เดินสวนกลับเข้าไปดูบริเวณที่พัก ไปดู ว่า บ้านดินเป็นอย่างไร เพราะว่าฝนตกแล้วก็เขารายงานว่าน้ำมันรั่วหยดลงไปตามต้นไม้ ก็เลยฝากท่านเอาไว้ให้เข้าไปปฏิบัติที่บ้านดินบ้าง ในวันนี้ถ้าเผื่อว่าท่านมีโอกาส จะเห็นคุณูปการของบ้านดินที่มันเย็น ตัวเราเองเนี่ยอยากหาเวลาอยู่ที่นี่มากกว่าการออกไปบรรยายข้างนอก ซึ่งมันก็ทำได้ยากมาก เพราะว่ามันทวน ความต้องการของสังคม มีความรู้สึกว่าไม่ต้องออกไปไหนเลยอยู่ที่นี่ก็ปฏิบัติได้สบายๆ ไม่ต้องทำงานมาก เลือกที่จะอยู่อย่างเรียบง่าย บ้านดินมีคุณูปการในการที่จะส่งเสริมให้เราเข้าถึงความเป็นจริงของการอยู่อย่างพึ่งตัวเองได้สูงทีเดียว ในกรณีของ การสร้างบ้านใน คนที่มีบ้านหลังแรกเนี่ย จะเห็นเลยว่าบ้านหลังแรกของพวกเราก็มักจะตามมาด้วยการหาเงิน ตามมาด้วยการเป็นหนี้ ตามมาด้วยความ ใครเคยสร้างบ้านอะรู้ว่าสร้างบ้านแล้วมันเป็นยังไง กังวลไหม ไอ้นู่นไม่เป็นดั่งใจไอ้นี่ไม่เป็นดั่งใจ ไอ้นู่นก็คนคนเขียนเขียนอย่างคนอยู่อยากอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางทีสร้างบ้านหลังหนึ่งทะเลาะกันไปก็หลายราย บ้านหลังนี้ไม่ทะเลาะกันเลย บ้านดินเนี่ย ไม่ใช่เพราะว่า มันทำในวัดนะ คือทุนมันไม่เยอะไง มันพังมาเป็นแถบยังหัวเราะกันกิ้งเลย ถ้าเป็นปูนเนี่ยเราต้องคิดว่าถุงละเท่าไหร่ แล้วปูนมันเอากลับมาทำใหม่ไม่ได้ใช่ไหม ดินนี่มี ความประมาทเพียงเอาดินที่ไม่แห้งก้อนเดียวใส่เข้าไป ไอ้ก้อนนั้นน่ะทำพังทั้งผนังเลย เพราะว่า ความยืดหยุ่นของดินที่เปียกมันสูง เช้าขึ้นมา เราต้องไปดูบ้านดินเราก่อนตอนที่ทำแรกๆเวลากำแพงมันบิดขี้เกียจนะเราก็จะรู้สึกสนุกกับมัน เพราะมันไม่ต้องใช้เงิน ถึงหัวเราะได้ ถ้าลองเป็นเงินสิ แค่ช่างทำผิดเจาะปูนของเราผิดที่หน่อยเรายัง โกรธเลย ไอ้นี่นะล้าวก็เอาดินอัดเข้าไป มันหดตัวก็ใส่เข้าไปใส่จนกระทั่ง มันไม่มีที่จะหด แล้วพวกเราก็เห็นธรรมชาติของการ เชื่อมโยงที่มัน สอนให้พวกเรารู้ว่า ดินกี่ปีกี่ปีก็เป็นดิน ปูนนี่กี่ปีเปลี่ยน มีเพื่อนที่เขามีบ้านดินอยู่ที่เนปาลแผ่นดินไหว บ้านมันแยก แล้วก็ปล่อยไว้งั้นนะเขาซ่อมแต่หลังคาเดี๋ยวพอมันไหวอีกทีมันกลับมาติดกัน คือธรรมชาติไง เราก็พบว่าการทำบ้านหลังนี้มันได้ความ ได้ความเข้าใจการใช้ชีวิตว่า เงื่อนไขของความทุกข์อย่างหนึ่งเลยสำหรับคนในยุคนี้ก็คือ ความทะเยอทะยานที่จะเป็นอย่างที่โลกเขาให้เป็น ไม่ทราบจริงหรือเปล่า เราต้องมีอย่างที่โลกเขาอยากให้เรามี แต่เราหมดโอกาสที่จะได้เลือกอย่างที่เราอยากจะ เลือก เราเหนื่อยกับการหาเงิน แล้วเราก็คิดว่าถ้าเราได้เงินเราจะสุข มีใครเจอแล้วว่าพอมีเงินก็ไม่ได้สุข ใครเจอประโยคนี้บ้างแล้ว ถ้าใครบอกว่ายังไม่เจอหรอกเพราะว่ายังไม่มี ยังทุกข์อยู่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะ ในกรณีที่พวกเราคิดว่ามีนั่นมีนี่แล้วสุขเนี่ยอย่างนี้เราเรียกว่า ประมาท ถามว่าแล้วถ้าไม่มีสุขไม่ได้หรอถ้าอย่างนั้น ก็ต้องตอบตัวเองว่า เราจะสุขกับสิ่งที่เรามี ไม่ใช่สิ่งที่จะต้องหาให้มีนะ มีอะไร มองดูสิ่งที่มีนั้น อย่าง รู้จักคุณค่าของมัน แล้วหรือ มีแม่ เด็กบางคนมีแม่ไม่ค่อยเห็นคุณค่า แล้วก็ไม่ค่อยมีความสุขตอนที่มีแม่ แต่พอแม่ตาย เราจะคร่ำครวญว่า ถ้ารู้อย่างนี้หนูจะไม่ทำกับแม่อย่างนั้นอย่างนี้ ตอนที่มีเนี่ยมันไม่ค่อยเห็นคุณค่า เมื่อวานนี้แม่ไปเยี่ยมเด็กอาสาสมัครคนหนึ่งที่เขาเคยเป็นอาสาสมัครของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แล้วเขาก็มีโอกาสที่จะออกมาทำงานกับกลุ่มหัวกะทิ แล้ววันนี้เขาต้องนอนถูกบล็อกกะโหลกศีรษะ เพราะว่าเขานั่งแท็กซี่ออกไปซื้อของ แท็กซี่ชนกัน ทำให้กระดูกคอเขาหัก และเส้นประสาทคอของเขาก็ทำให้ บล็อกการรับรู้ตั้งแต่หัวไหล่ลงไป แล้ว โชคร้ายตรงที่ว่า ระบบการหายใจเองของเขาถูกบล็อกไปด้วย เขาเลยอยู่ได้แค่เพียงเครื่องช่วยหายใจ แต่ว่าความจำดี หูยังฟังชัด เขามีอุบัติเหตุตั้งแต่วันเสาร์ แล้วเมื่อวานนี้ เราไปเยี่ยมเขา ก็คุยกัน เขาพูดไม่ได้ แต่เขาฟังรู้เรื่อง เราก็บอกเขาว่า ถ้าลมหายใจมันขัดข้องนะ ไม่ต้องพยายาม เพราะว่าความพยายามเนี่ย กับสิ่งที่มัน ไม่มีแล้วเนี่ย มันเหนื่อย ตอนที่เราหายใจได้เองอะ เราไม่ค่อยเห็นคุณค่าของลมหายใจหรอก ตอนนี้เขาหายใจไม่ได้ เขาหายใจได้ด้วยเครื่องช่วย แล้วเขาก็พยายาม เราบอกว่า เอาความรู้สึกมาตามสังเกต ตรงส่วนอื่น ถ้าเขาพยายามที่จะหายใจ เขาจะยิ่งเหนื่อย เพราะเขาฝึกอานาปานสติ เราก็เอามือไปแตะเข้าตรงกะโหลกศีรษะ ตรงนี้เขาจะถูกเจาะกะโหลกเอาไว้อย่างเงี้ย เพื่อไม่ให้กระดิกเลย เพราะว่า คอมันหักนะคะ เราก็เอามือไปจับเขาตรงเนี้ย ซึ่งตรงนี้เป็นส่วนที่เขายังรับรู้อยู่ แล้วเราก็หายใจกับเขา ให้เขาเอาความรู้สึกของเขามาไว้ตรงนี้ แต่เราหายใจแทน พอหายใจเข้าเราก็กดเบาๆ พอลมหายใจออกเราก็ปล่อย เพราะฉะนั้นเขาจะตามความรู้สึกของมือที่เข้าออก เพราะตอนนั้นลมหายใจเราไม่มีให้ตาม มันเป็นลมหายใจแบบ อย่างเงี้ยค่ะเข้าใจใช่ไหมคะแล้วก็มีเครื่องดูดเสลดอย่างเงี้ย ทางปากมันก็ไม่ได้อะค่ะมันไม่ได้เลยสักทางเดียว แล้วเสร็จแล้วเขาก็หลับลง แล้วเราก็คิดว่าเขาหลับแล้วเราก็เอามือปล่อยแต่จริงๆเปล่าเขาภาวนากับเราเราอยู่กับเขาประมาณสักยี่สิบนาที เขาก็หายใจสงบลง พอเราขยับตัวจะออกมา หันไปดูเขาอีกทีหนึ่งเขาลืมตาขึ้น รับรู้ ขอบคุณ คือต้องไปเปลี่ยนอารมณ์กรรมฐานนะคะ นึกออกไหมคะ เราอยู่ท่านเนี่ยหายใจได้เราบอกเอาลมเอาอารมณ์หายใจเป็นอารมณ์กรรมฐานแต่คนที่หายใจไม่ได้ต้องไปเปลี่ยนอารมณ์กรรมฐาน แล้วเราก็เลยเอามือเนี่ยไปจับเขาแล้วก็เอานิ้วเนี่ยลูบคิ้วเขาเบาๆคือความรู้สึกมันจะอยู่แถวๆนี้ค่ะที่เราจะสัมผัสได้ แล้วก็มือเราก็อยู่อย่างนี้หน้าผากเขาก็เป็นอย่างนี้แล้วเราก็ลูบเขาเขาก็หลับลงไปอีกเขาจะได้ความรู้สึกถ้าเป็นคนป่วยที่แบบประเภทที่เรียกว่ายังรับรู้สึกก็หายใจแล้วลูบแขนเขา ปล่อยออก ท่านทำหน้าที่นี้ท่านต้องเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณด้วยนะ ไม่ใช่จะมุ่งแต่รักษาให้หายท่านลองสัมผัสตัวท่านก็ได้แล้วหายใจเข้าแล้วท่านลองลูบไป แล้วปล่อยออกไม่ต้องทวนกลับนะคะตอนที่เราทำงานช่วยเหลือเด็กบ้านสายสัมพันธ์น่ะเด็กป่วยเยอะมาก หายใจเข้า แล้วปล่อยออก แล้วเข้าแล้วปล่อยออกเด็กจะเริ่มสบายตัวขึ้น มันเหมือนการพาการภาวนา ขาก็ได้ค่ะลูบแล้วให้หลุดไป เขาจะเพลินเราก็เนี่ยคิ้ว เขาก็จะจดจ่อกับความรู้สึกเบาๆจิตมันก็สงบ เพราะมันสูญเสียหมดแล้วนี่ค่ะ สิ่งที่เคยมีไง แต่ตอนที่มีเราไม่เห็นคุณค่ามันนะ เราจะเห็นคุณค่ามันตอนที่เรา สูญเสียมันนะ แล้วเราเห็นคุณค่าแบบเราโทมนัสด้วยนะ ตอนนั้นน่ะ มีแม่เนี่ยไม่เห็นคุณค่าของแม่หรอก เถียงกันได้ทุกวัน แต่พอไม่มีแม่เราจะฟูมฟายมาก เราสูญเสียสิ่งที่เราเคยมี เรามีคนที่เรารักอยู่ใกล้ตัวเราเอตโลก็ได้ทุกวันเลย ไม่เป็นดังใจเรา แต่พอวันหนึ่งก็ไปมีบ้านอื่นเราจะรู้สึก เราสูญเสียความมั่นใจ เนี่ย เวลาที่เรามีลมหายใจเราไม่รู้สึก คุณพ่อเรา อายุแปดสิบ ล้มในห้อง แล้วก็ สาเหตุมาจากเส้นเลือดในสมองแตก จึงไม่สามารถที่จะกลับมาเดินได้อย่างปกติ คุณพ่อก็จะเป็นคนเก่งมากที่แบบเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดที่เกษียณแล้วช่วงยี่สิบปีของการเกษียณก็เป็น คนแก่สง่างาม ยังได้รับการ ต้อนรับของประชาชนที่จะให้ออกไปช่วยทำงานทำนู่นทำนี่ทำนั้น พอวันหนึ่งมันเดินไม่ได้ คนที่มันเคยช่วยตัวเองเนี่ยมันหงุดหงิดมาก พอมีคนมาประคองเนี่ยมันรู้สึกมันสูญเสียความมั่นใจเพราะฉันเคยเดินได้นึกถึง คนที่ สมาร์ททั้งหลาย เราก็ไม่รู้จะช่วยคุณพ่อยังไงเพราะว่า ไอ้ความที่ไม่ได้อยู่ประจำตอนที่ ป่วยเนี่ยตอนบวชแล้ว ก็เลยต้องไปสอนคนเฝ้า บอกว่า ให้นำการหายใจคุณพ่อที่คุณพ่อมันซีกเดียวที่ไม่รู้แต่ไอ้ซีกหัวใจเนี่ยไม่รู้ก็หายใจอย่างเงี้ยค่ะหายใจเข้าแล้วลูบไปที่หัวใจ แล้วพอผ่อนลมหายใจออก เราก็แบบเหมือนกับให้ให้มันให้มีความรู้สึกเหมือนนั่น ไอ้ที่แบบมีความรู้สึกอึดอัดมีความรู้สึก เหมือน อยากแล้วมันไม่ได้อย่างที่อยากเรียกว่าเร่าร้อนก็ได้นะคะมันจึงสงบลงจนกระทั่งเดี๋ยวนี้คุณพ่อก็ติดเวลาไปหาถ้าเราไม่ทำอย่างนี้คุณพ่อบอกไม่เห็นนำภาวนาเลย เพราะมันจะต้องมีเขาเรียกการดูแลผู้ป่วยเนี่ยนะคะให้เกิดความ สุข ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ถึงแม้ว่าจะนอนอยู่บนเตียงที่เคลื่อนไหวไม่ได้ มันมีวิธีการตั้งเยอะแยะ เราคุยกับกลุ่มของคนที่ทำงานเพื่อดูแลคนไข้เนี่ยเรามักจะแลกเปลี่ยนเสมอว่า เราหาวิธีการที่สังเกตคนไข้ของเราแล้วก็เราจะนำ การปฏิบัติให้เขาได้ถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ในภาวะที่ ไม่สามารถที่จะ ทำได้อย่างเวลาที่พวกเราทำ เพราะการปฏิบัติไม่ได้อยู่ที่รูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง เช่นการเก็บใบไม้เมื่อเช้านี้เราสังเกต ถ้าการเก็บใบไม้ของเราเนี่ยเป็นการทำงานแต่ข้างนอกไม่ปฏิบัติกับการ เก็บใบไม้มันจะเคลื่อนไหวต่างกัน และมันจะรู้สึก ถึงความเป็นปกติของจิตต่างกัน ทำงานเพื่อเอางานข้างนอกกับทำงานเพื่อ ได้งานข้างในเนี่ยนะคะต่างกันเลย ใครฟังการ แสดงธรรมของหลวงพ่อเมื่อเช้านี้บ้าง แล้วว่าม้วนนี้น่าสนใจนะคะ การทำงานเป็นการปฏิบัติธรรม เราจะได้รู้ว่าอาบน้ำก็เป็นการปฏิบัติธรรม ไม่ต้องรีบที่จะมาธรรมศาลาถ้าจัดเวลาที่ลงล็อกได้จริงๆเห็นว่าทุกขณะไม่มีคำว่าทำอะไรเพื่อไปทำอะไร แต่จะทำเพื่อทำ ตอนเช้าเราเดินดูแล้วเราก็ตีเกาะเรียกคนในบ้านว่าวันนี้ก่อนออกไปทำงานมาเดินเล่นด้วยกันก่อนนะ พอได้ยินเสียงระฆังเราก็เดินเล่นกับคนในบ้านแล้วเราก็บอกเขาว่าเนี่ยสิ่งที่เรามองเห็นเนี่ย เราทำไม่ได้หรอกนะเพราะว่าหนึ่งเวลาแล้วก็บางทีมันเป็น ความเฉพาะตัวของคนบางคนที่เขาจะสามารถทำได้แต่คนบางคนทำไม่ได้ เราก็ชี้ให้เขาดูหนึ่งสองสามสี่ สิ่งที่เราปรารถนาที่จะให้เขาได้มากกว่าการทำงานก็คือเขาควรจะได้ความสุขในขณะที่เขาทำ บ้านดินเนี่ยเป็นบ้านหลังหนึ่งที่ยืนยันได้เลยว่า เพราะมันมีบ้านหลังในของคนพันคนที่มีความสุขแล้วได้บ้านหลังนอกเป็นรางวัล ตอนที่มีผู้ปฏิบัติธรรมสองร้อยคนมาอยู่ที่นี่ประมาณสักห้าหกเจ็ดรุ่นเนี่ยนะคะทุกคนได้จับดินหมดเลย เมื่อตอนช่วงเดือนเมษานะ ทุกคนจะได้ยกดินย้ายดินฉาบดินนวดดิน กระบะนวดดินเขายังเอาไว้ตรงนั้นน่ะเพื่อบางทีมันยัง ไม่ เซ็ตตัวแล้วฝนตกมันยังมีแบบน้ำหยดเราก็เดี๋ยวเราก็จะนวดดินแล้วก็ฉาบอีก แต่ตอนที่เราทำเนี่ยมันเหมือนการเป็นการขอแรงมาทำขอแรงเนี่ยมันไม่มีการว่าจ้าง เพราะฉะนั้น มันจึงง่ายมากต่อการที่จะ มองอย่างเข้าใจกันและกันถ้าเราจ้างคนมาทำงานเราจะเห็นแต่ว่าวันนี้เขาทำงานคุ้มไหม แต่ถ้าเผื่อเราไม่ได้จ่ายเงิน ทำงาน อย่างคนที่เป็นอาสาสมัคร เราจะรู้สึกพอใจต่อผลงานนั้นได้มากกว่าการที่เราจะมองว่าเขาทำคุ้มไหมจริงไหม ทีนี้ถามว่าเพราะอะไร เพราะต้องจ่ายเงินหรือ เพราะความคิดที่ผิดของเรา หาให้เจอก่อน เพราะอะไร เพราะความคิดว่าเงินคือราคา หรือเปล่า ใช่อืม เด็กน้อยบอกใช่ เพราะเราคิดว่าเงินคือราคา วัดกันด้วยราคา ท่านพอรู้ไหมว่าทุกข์ของท่านมาจากอะไร กิเลสอยู่ตรงไหน อยู่ตรงที่คิดแหละ ทุกข์เพราะคิดผิด คนจ่ายเงินบางคนเขาไม่ทุกข์เพราะเขาไม่คิดผิด เขาเรียกค่าใช้สอย คนที่มาทำงานแล้วเรียกค่าตัวตัวเองบอกว่าเวลาของฉันเป็นเงินเป็นทองเนี่ย คนคนนั้นก็จะตึงเครียดกับการทำงาน แล้วก็ ดูถูกตัวเองว่าเราราคาเท่านั้นเท่านี้ ให้คุณตั้งราคาคุณให้แพงเท่าไหร่คุณก็ยังดูถูกตัวคุณเองอะ แต่หลวงพ่อพุทธทาสแสดงธรรมเมื่อเช้า พูดว่าทำงานเพื่ออะไร ถ้าไม่บอกว่าอย่า ถ้าไม่พูดว่าจงทำงานเพื่อสนองตัณหาใช่ไหมคะ ถ้าไม่พูดเห็นไหม เราเนี่ยทำงานเพื่อสนองตัณหาเราหาเงินมาเพื่อสนองตัณหาของเรา คมนะเมื่อเช้าเนี่ยที่เราเดินไปมาเนี่ยหูเราฟัง แล้วเราก็รู้สึกว่าโอ้ถ้าคนที่เก็บใบไม้นะจดจ่อจิตอยู่กับลมหายใจแล้วเปิดทวารคือหู มันจะได้รับรู้อะไรที่แบบมันเหมือนเป็นการฟังเทศน์ที่นั่งแล้วไม่เบื่อนะ โชคดีที่ฝนมันตกเร็วมันก็จะนั่งหลับไปอีกยี่สิบนาทีท่านจะปวดเมื่อย ข้าพเจ้าก็เอ๊ะจะเชิญระฆังดีไหมเพราะว่าฝนมันก็ตกแต่เห็นดูนั่งนิ่ง แต่พอมันถี่ก็เลยบอกว่าเราเปลี่ยนอิริยาบถแล้วเรายังปฏิบัติต่อได้ เงินเป็นสิ่งสมมุติ เราอยากจะขอเชิญชวนท่านในเช้าวันนี้ในเวลาหนึ่งชั่วโมงนี้ แกะให้ออกว่าเราทุกข์เพราะอะไร วันนี้เราจะคุยกันเรื่องอริยสัจสี่ในฝ่ายของ ทุกข์ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยพูดอริยสัจสี่ในฝ่ายของ ไม่ทุกข์ ดีไหม นั่งเหมือนคนทุกข์จริงๆเลยนะคะตอนนี้ อ่ะขยับเนื้อขยับตัว ถามก่อนเมื่อเช้ากินอะไรจ๊ะ ข้าวต้มอะไรเหรอลูก พอรับประทานได้ไหมจ๊ะ <laughs> พอรับประทานได้บางคนบอกอร่อย เวลาที่เรากินอะไรแล้วเรารู้สึกว่ามันอร่อย เราเห็นว่าความรู้สึกของเราตรงที่เรียกว่าอร่อยเนี่ยมันให้อาการยังไง อร่อยเนี่ยมันยังไม่บอกความรู้สึกนะ แต่คำว่าอร่อยเนี่ยมันบัญญัติให้เรารู้ว่าเรามีความรู้สึกยังไง พอใจ ดูตรงความรู้สึกกันนะแล้วถ้าเผื่อวันนี้มันกินแล้วมันให้ ความรู้สึกที่ไม่พอใจ เราก็จะบอกมันว่า ไม่อร่อย เพราะฉะนั้นคำว่าอร่อยหรือไม่อร่อยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความพอใจและ ไม่พอใจ ถามว่าพอใจกับไม่พอใจเนี่ยราคาเดียวกันไหม ฮะ บางคนบอกเดียวบางคนบอกไม่แต่ไม่เนี่ยมากกว่า ทำไม อร่อยกับไม่อร่อยราคาจึง ต่างกัน เราจะมองว่าถ้าอะไรพอใจเราจะให้ราคาสูง ถ้าอะไรที่ไม่พอใจเราจะกดราคา ใช่เปล่า แต่พระอรหันต์กลับบอกว่าไอ้ที่พอใจและไม่พอใจเนี่ยราคาเดียวกัน เพราะ ทั้งที่อร่อยและไม่อร่อยนั้นเปลี่ยนแปลงเหมือนกันจึงราคาเดียวกัน ที่อร่อยก็ ไม่เที่ยง ที่ไม่อร่อยก็ไม่เที่ยง เอาล่ะให้นั่งกิน ข้าวต้มเจไปอีกสามมื้อ เราจะรู้สึกยังไง เบื่อเบื่อเป็นความพอใจหรือไม่พอใจไม่พอใจเอาที่พอใจอยู่ให้กินซ้ำไปอีกสามมื้อเห็นยัง เนี่ยนะเขาบอกว่าพอมานั่งไล่อาการของตัวเองแล้วจะขำตัวเองนะ แล้วคนอื่นก็จะกดปุ่มเรายากขึ้นนะ ไอ้ทุกวันเนี่ยเหยื่อนะ เขาล่ออะไรหน่อยก็แบบพอพอ แบรนด์เนมยี่ห้อหนึ่งตอนนี้ก็แบบบอกว่าไอ้นี่แหละใช่เลยสมัยต่อไปอีกสักหน่อยเขาคิดมาอีกแล้วนะคะเขาคิดมาเรื่อยๆถ้าลองดูสิ ทุกครั้งที่เขาคิดมาเรื่อยๆเราก็ต้อง จ่ายอยู่เรื่อยๆนี่รู้ไหมว่ากระเป๋าดังยี่ห้อหนึ่งเนี่ยขนเงินออกจากประเทศไทยปีละ หกพัน ล้านบาท เผลอๆเราด้วยแหละ เพราะว่างานโฆษณาเนี่ยเขามีไว้กดปุ่มต่อมตัณหา ความอยาก เรามีต่อมความอยากกันทุกคนจริงไหม และอีต่อมเนี่ยถ้าคุมมันไม่ดีเนี่ย ยิ่งให้มันยิ่ง อยาก ต่อมเนี่ยนะ ไม่ใช่ยิ่งให้แล้วมันจะอิ่มนะยิ่งให้ยิ่งอ้วนยิ่งอยาก ไม่หยุดอยาก แบบอยากตายคาหลุมเลยอะ แล้วเราอะ จะเป็นอย่างนั้นหรือ พอเราได้ เราก็พอใจพอเราเสียเราก็เสียใจ พอได้ลาภก็ฟูเชีย รวย พอหมดลาภก็แฟบเชีย แล้วก็บอกว่าจนพอได้ยศก็โอ้โหกลางเชียอำนาจ พอหมดยศก็ฟึบ เนี่ยนะ สองเวอร์ชันนะฟูกับแฟบนะ พอมีคนสรรเสริญก็โอ้ฉันเลย พอมีคนนินทาก็ เนี่ยโลก เนี่ยคือโลก พอได้ลาภได้ยศได้สรรเสริญ ได้สุข เราก็อยู่ในฝ่าย positive พอเราเสียลาภเสียยศ นินทาและทุกข์เราก็ negative บวกลบเนี่ยเป็นของคู่ที่เราเรียกว่าโลกธรรมแปด และท่าน โลกธรรมแปดเนี่ยนะ มันต้องมี วิธีการที่จะทำให้เราอยู่กับโลกอย่างไม่เปื้อนโลกด้วยมรรคแปด แปดเหมือนกันเลยนะ สอนแบบจำง่ายๆสองขั้วไง โลกธรรมแปด กับมรรคแปดเนี่ยอยู่ในที่เดียวกัน ถ้าเมื่อใดท่านพลิกใจของท่านอยู่ในฝ่ายของ มรรค และทำมรรคจิตหรือมรรคภาวนาท่านจะรู้เท่าทันโลกเห็นโลกรู้เท่าทันโลกและไม่ตกเป็นเหยื่อของโลกแต่ถ้าเผื่อท่านอยู่กับโลกและไม่มีหนทางท่านก็จะเป็น กระแสโลกอะ ฟูแฟบบวกลบ เหนื่อยไหม รู้ตัวไหมว่าเหนื่อย เหนื่อยไหมคะ ถ้าคนที่ไม่รู้ว่าเหนื่อยจะไม่หยุด แต่ถ้าเผื่อคนรู้ว่าเหนื่อย ปีหนึ่งเขาจะมาหนหนึ่งและนี่เป็นครั้ง แรกที่ได้ยินเสียงเขาในปีนี้ อ่า นะ เขาจะมาปีละหน มาผสมพันธุ์ หรือมาวางไข่หรืออะไรสักอย่างหนึ่ง ก็จะมาอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยมาส่งเสียงแล้ว พวกเราอยากจะให้ท่านรู้ว่าเราควรจะมีโอกาสที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วสามารถที่จะค้นพบธรรมชาติภายในตน จนรู้เท่าทันสิ่งที่มากระทบ แล้วไม่เพลินอยู่กับความพอใจและความไม่พอใจ รู้เท่าทันแล้วไม่เพลินจึงถอดถอนความยึดมั่นถือมั่น เมื่อถอดถอนความยึดมั่นถือมั่นก็จึงมีชีวิตที่เป็นอิสระ ทั้งๆที่ยังมีการกระทบ
ติดตามฟังรายการสาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน ซอยวัชรพล ถนนรามอินทรา ห้าสิบห้า กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองสามศูนย์
ท้องฟ้า ให้อยู่ ร่วมกันเพื่อสุขพึ่งพา ขอแผ่ เมตตา สิ้นทุกข์สุขเธอ